น้ำแข็งขั้วโลกละลาย น้ำท่วมโลกค่ะ
ไฟไหม้ป่าครับ
ทำให้ผู้คนไม่มีที่อยู่ครับ
นี่คือแบบจำลองผลกระทบน้ำแข็งขั้วโลกละลาย อันเป็นผลกระทบมาจากปรากฏการณ์เรื่องโลกร้อน หรือ global warming ในค่ายเยาวชนมูลนิธิไทยคม ตอนนักคิดพิชิตโลกร้อน ที่เน้นให้โอกาสเด็กๆได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ค่ายนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิไทยคม และโรงเรียนดรุณสิกขาลัย โดยจำลองวิธีการเรียนรู้เพื่อการสร้างสรรค์ด้วยปัญญา ให้เด็กไทยคิดเป็นทำเป็น เยาวชน 30 คนได้เข้าร่วมค่าย จะได้เล่น ทำ คิด วิเคราะห์ และสรุปเป็นองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านเทคนิคและกิจกรรมอันหลากหลาย ภายใต้โจทย์เรื่องโลกร้อน และเรียนรู้จากของจริง โดยยังได้ทดลองการเกิดพายุหมุนทอร์นาโด ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากโลกร้อนด้วย นอกจากวิทยากรแล้ว จุดเด่นของค่ายนี้ยังมีการเรียนรู้แบบพี่สอนน้อง โดยมีน้องๆจากโรงเรียนดรุณสิกขาลัย อาสาสมัครมาเป็นผู้คอยให้ความช่วยเหลือด้วย
ก็มาช่วยดูแลน้องๆที่มาเข้าค่าย ช่วยแนะนำเขา อย่างเช่น อย่างนี้เขาบอกว่าอยากให้น้ำแข็งถล่มแล้วก็ละลายทับโลก
โลกร้อนเนี่ยทำให้อากาศเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้ทอร์นาโดมาพอมาปะทะกันก็เกิดทอร์นาโดทำให้ ตอนนี้มีอันตรายมากสำหรับบ้านเมืองของเราเพราะถ้า
ให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาเอง แล้วก็จากนั้นก็มีการลงมือปฏิบัติ แล้วก็ไปเรียนรู้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะได้มีการคิดค้นหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ขึ้นมาเป็นรูปธรรมด้วยตนเองค่ะ